พามาทานมาชมร้านอาหารเจนะครับ ซึ่งมีน้ำยาขนมจีนนะครับ ท้องถิ่น CHANNEL พามาชมพามาทานครับ ขนมจีนน้ำยาอร่อยมากครับนะครับ อยู่ที่หมู่บ้าน
จอดรถ ได้ไงเนี่ย
หมู่บ้านรัตนโกสินทร์นะครับ สองร้อย ปีนะครับผม
ข้าวรอเลย
แล้วก็เจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะ เจ้าของร้านเจ หมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีจ้ะ ดั้งเดิมคือเจ๊เล็กอาหารเจจ้า
ต่อด้วยอาหาร
ถ้ามาถึงหลวงพ่อโสธรหน้าหมู่บ้านก็จะอยู่เยื้องๆกับหลวงพ่อโสธรนะคะ มีเมนูแนะนำมากมายเลยค่ะ รับประกันความอร่อยอะราคากันเองนะคะ
มีอย่างเช่น
อย่างเช่น พระเอกนางเอก
พระเอกนางเอก
เป็นขนมจีนน้ำยาค่ะ
ขนมจีนน้ำยา
เห็ด
เห็ด
น้ำยาเห็ดค่ะ
น้ำยาเห็ด
ค่ะ
เห็ดอะไรครับผม
เห็ดฟาง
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 นั้นงั้นไหนช่วยนำพานำทาง
นี่ค่ะ หม้อใหญ่ ๆ ทุกวันนะคะ ขายหมดทุกวันนะคะ เป็นเนื้อเห็ดแท้ ๆ เลยจ้า
เป็นเห็ดอะไรครับผม
ค่ะ
เป็นเห็ดอะไรเอ่ย
เป็นเห็ดฟางค่ะ
เห็ดฟางนะครับผม
ค่ะเห็ดฟางเห็ดนางฟ้า
และนี่ก็ packing นะครับผม packing แบบนี้ดีกว่าดี
เห็ดสามอย่างค่ะ
เมื่อกี้ผมเนาะเจ้าของได้ทานไปแล้วครับแล้วก็มาสัมภาษณ์เจ้าของร้านคือนะครับ
เจ๊เล็ก เจ๊เล็กสูตรดั้งเดิม
เจ๊เล็กครับ ครับสูตรดั้งเดิมนะครับ
ค่ะ
ต่อด้วยอะไรบ้างครับต่อด้วยอะไรอีก
ต่อด้วยปอเปี๊ยะทอดเผือกทอดค่ะ
ปอ ปอเปี๊ยะทอดนะครับขออนุญาต
ค่ะน้ำจิ้มอร่อยนะคะ สูตรโบราณจ้ะ
เอาน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวแจ้งไปเลยครับอธิบายไปเลย
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับสวัสดีครับคุณลูกค้า
มา
เอ่อ
สัมภาษณ์อาหารเจ
ไม่ทราบว่าไม่ว่าครับไม่ทราบว่า
อ๋อ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างนะครับ
อ๋อขอบคุณมาก
เออ อร่อย
อยู่
ค่ะน่ารักมาก
ทุกอย่าง
อยู่แถวนี้เหรอครับชื่ออะไรครับ
อยู่เชียงกง
ตรงเทียงกงตรง
เออเชียง
อ๋อ
มอ
กงนั่น
โอเค
กรุงเทพหน่อย
มากินนี่นานแล้ว
มา กี่ปีแล้วครับผม
โอ้หลายปีอ่ะ
เป็นสิบปี
อ่าโอเค
เออเลยอ่ะ
เป็นสิบ
เลยรู้อืม
เลยเลยสิบปีอ่าโอเคครับถ้างั้นก็
ปีใช่ไหมเออ
แล้วปอเปี๊ยะสดนี้เป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างครับ
อร่อยทุกอย่างไม่ต้องถาม
เอาล่ะครับ
นะอร่อยทุกอย่างเพราะ
อ่า
เนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวค่ำค่ำมาคนมันเยอะ
อ่าโอเค
ต้องมาซื้อตอนนี้
ค่ะขอบคุณนะเจ๊มากนะค
โอเค
นะวันนี้แล้ว
อ
ะ
ถ่าย
ืม
สุขภาพแข็งแรง
รูปเราหรือเปล่า ฮะ
ถ่ายรูปหน่อยดิเอาหน้ากาก
โอโอ
มี
ออก
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยอ่ะอ๋อช่องอะไรอ่ะ
ถ่ายถ่ายวิดีโอสดเลยครับไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สด
ช่องอะไร
อ่า
ช่องอะไรบอกด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ท้องท้องถิ่น CHANNEL ครับท้องถิ่น CHANNEL เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นครับเดี๋ยวเห็น
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเห็นรูปรูปคุณเลยนะครับคุณลูกค้านะครับขอบคุณลูกคุณลูกค้านะครับผมที่มาอุดหนุนร้านเจเล็กนะครับอาหารเจนะครับ
อยาก
สองร้อยปี
โอเค สองร้อยปีนะครับอ่าอธิบายไป
อันนี้ปอบ
ถ้าอร่อยทุกอย่างไม่ต้องถามค่ะ
อ่าโอเค โอเค
ปอเปี๊ยะทอดค่ะเผือกทอด
ครับ คุณ คุณ อ่า คุณผู้ชมครับ ได้ ได้การันตีจากลูกค้าประจำนะครับผม อร่อยการันตีทุกอย่างนะครับ
ลูกค้าคนสวยอายุยืนค่ะ
ครับ อายุยืน อันนี้เอาออกก่อน <chuckles> เขาห้ามไม่เห็น อา อธิบายต่อครับผม
นี่ปอเปี๊ยะทอดค่ะ
อืม อืม
มันจะไส้จะมี เห็ดหอมวุ้นเส้นแครอทกะหล่ำปีค่ะ เป็นไส้ที่
อ๋อ ครับ
เผือกทอดเนื้อนุ่มนะคะกรอบนอกนุ่มใน
อ๋ออ๋อ แล้วน้ำจิ้มนี่แหละครับ
น้ำจิ้มสูตรโบราณนะคะ
สูตรโบราณนะครับ
สูตรโบราณเลยค่ะ
อา โอเค
จ้า
อา ครับ แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมครับ
ก็มี
ที่เป็น อ่า Signature ของร้านนะครับ นอก นอกจากขนมอ่า
จะมี
นอก
ก๋วยจั๊บหม้อใหญ่ตอนเย็นค่ะ
อ๋อ ก๋วยจั๊บหม้อใหญ่ก็คงไม่ได้ ไม่ได้เชิญแล้วครับ งั้นก็จะมาทานอันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเชิญเจ้าของร้านนะครับผม อธิบายอีกครับ อืม
อันนี้หมี่ซั่วผัดนะคะ ที่นี่ที่นี่
หมี่ซั่ว
มีช่วง
ผัด น้ำมันน้อยค่ะ อร่อยค่ะ เส้นนุ่ม
อร่อย <laughs> ทุกอย่าง
<laughs> ขอบคุณนะเจ๊
อร่อย
ตักอันนี้แถมมาเจ๊ด้วย หมี่ซั่วค่ะ
ทุกอย่างก็อร่อยหมด
หมี่ซั่ว
หมี่ซั่วแล้วก็หมี่ฮ่องกง
อือฮึ
อันนี้น้ำมันนิดเดียว
นิดเดียว
เส้นนุ่มอร่อยค่ะ เครื่องเจถึง ค่ะ แล้วก็มีผัดมะเขืออร่อยมากเลยค่ะ ผัดมะเขือ
ผัดมะเขือคุณ
ค่ะ ค่ะ
คุณ คุณผู้ชมครับ ผัดมะเขือนะครับ
ค่ะ
อธิบายต่อเลยครับ
ผัดมะเขือนะคะ แล้วก็ผัดพริกขิงผงเอ่อเม็ดเกษตรค่ะ ผัดกะเพราค่ะ ผัดผักบุ้งค่ะ จ้า ต้มกะหล่ำค่ะ
แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง อะ อะ อ่า อ่า ครับ อธิบายเลยครับ
อันนี้ต้มกะหล่ำนะคะ
ครับ
น้ำหวานน้ำผักนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
น้ำหวาน น้ำผักนะครับ
ค่ะเป็นน้ำผัก
โอเคครับการันตี
จับชายค่ะ
จับฉ่ายนะครับผม
ค่ะ
ครับ อาหารเจ
พะโล้จ้า
พะโล้นะครับพะโล้นี่คือมีส่วนผสมอะไรด้วยบ้างครับ?
จ้า มีเต้าหู้ มีเห็ดหอมแล้วก็มีหมี่กึ่งฟองเต้าหู้จ้า
ครับ อา โอเคครับ
เจ๊ค่ะ
เออ อร่อย
อร่อยอ๋อ
อร่อยเห็น
โอเค
ตอนนี้
ไหมฮะ
อืมโอเค
ใครสู้ไม่ได้นะ
ครับ ได้ อ๋อ สู้ไม่ได้ งั้นก็ขอขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับ ชื่ออะไรครับผม?
เออ
เลขตั้งกำลังปัด
โอเคครับ และนี่ก็ อ๋อ โอเคครับ
สุเน่เหรอคะ
ครับ โอเคครับอา
สุเน่ตั้งกำลังประสบปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ขอขอบคุณ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะ
โอ้
ลูกค้าทานตั้ง้แต่อายุหก
โอ
เท่าไหร่
หกสิบกว่า
หกสิบกว่า
หกสิบ กว่านะ โอเคครับผม อาครับ
ขนลุกขนลุกแล้ว
หกสิบ อ้าว สาธุด้วยครับ โมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนนะครับ
ค่ะ
ห้า นาทีกว่า ๆ เลย
ค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
บ๊ายบายมานะมาหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ว่าไงครับแม่ แม่คงแม่ครัวครับ เป็นไงครับ อ่า หวัดดีทุกท่านนะ โอเค
ขอบคุณนะคะ
อ่า ท่านนั้นชื่ออะไรครับ ท่านนั้นครับ คุณนั่นแหละครับผม <chuckles> อา โอเคครับ อา อ๋อเจ๊หงนะครับโอเคอ่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับวันนี้ขออนุโมทนาสาธุนะครับในการทานเจอาหารเจนะครับผมอยู่ที่ไหนนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขออธิบายอีกครั้งเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับเวลานี้สำคัญ
อยู่หน้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านสองร้อยปีนะคะรังสิตค่ะ
สิบเอ็ดถึงสองทุ่ม
ตรงองค์หลวงพ่อโสธรเนี่ยค่ะเปิดประมาณสิบโมงครึ่งค่ะ
ครับครับ
ปิดทุ่มครึ่งถึงถึงสองทุ่มค่ะ
แล้ววันนี้นะครับ
วันนี้ก็ขายตลอดยาวเลยค่ะ ถึงสองทุ่มค่ะ
ถึงสองทุ่มนะครับ
ค่ะสองทุ่มกว่าก็ได้
แล้ววันนี้เป็นพิเศษคือวันอะไรครับวันนี้
วันนี้เป็นวันครบ
วันนี้วัน เออ
ทานครบสิบวันของพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
บวกกับวันปิยมหาราชใช่ไหม
ปิยมหาราชด้วยค่ะเสด็จพ่อรอห้าขอขอให้ได้บุญรับบุญทุกทุกท่าน
ครับ องค์รัชกาลที่ห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ขอ
ครับผม
ขอทุกคนที่มาทานเจนะคะ แล้วแม่ครัวทุกคนและแม่แม่ครัวที่ตั้งใจทำนี่ขอมอบบุญให้ท่านเสด็จพ่อรอห้า
รัชกาลที่ห้า
โมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับผมอ่าครับ
บุญอย่างพึ่งหัวเจ้ขนลุกเลย
เออ
สาธุ
เปล่าเปล่าเปล่า
พี่พี่น้ำตาไหล
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณทุกท่านขออนุโมทนาครับผมเจ้าของช่องน้ำตาจะไหลครับ
สาธุค่ะเสด็จพ่อรับรู้
เอ่อ ด้วยความยินดีขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมและวันนี้ผมก็นี่ครับท้องถิ่น Channel นะครับ
ขอบคุณมากมากนะคะผู้ที่รับชม
ครับขอขอบคุณท่านผู้ชมครับผม
ค่ะผู้ที่รับชม
ขอขอบ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของร้านนะครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณบุญค่ะ
อ่า คุณเล็กนะครับและก็
มอบบุญ
ลูกค้าผู้มีอุปถัมภ์มากมายมาหลายปีนะครับผม
เป็นเป็นปีอ่ะ
ครับผมกับผมท้องถิ่น Channel ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะมอบบุญทุกคนจ้า
จ้า
โอ้ยพ่อมาหาพี่รวยๆนะคะเฮงๆจนน้ำตาไหล
แล้วเข้ามาเลย
ค่ะค่ะมาทานอร่อยค่ะที่
อ๋ออร่อยเลย
ก็เลยขายขาย
อ๋อ
อันนี้สั่งให้เจ๊กลับบ้านเจ๊เอาไป
ยังไงก็มีโอกาสมานะครับผมทุกท่านครับเพราะว่ายังไงก็ก็คือนี่ไงครับผมตรงนี้นะครับทางเข้ามานะครับผมขอเชิญชวนทุกท่านเลยครับนะอยู่ตลาดนะครับผมฝั่งตลาดรังสิตก็วนออกมาครับวนออกมานะครับวนมาลอดใต้ลอดใต้สะพานครับนะรังสิตครับวนออกมานะครับมาที่หมู่บ้านรัตนโกโกสินทร์นะครับก็มาตรงที่หลวงพ่อโสธรนะครับผมก็เลี้ยวขวาก็เจอเลยครับทุกท่านครับยินดีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้การรับชมครับร้านอาหารเจนะครับผม
ไม่เฮีย เนี่ยส่งมาเลยส่ง
ไลฟ์สดเป็นครั้งแรกในชีวิตครับในในช่อง YouTube ท้องถิ่น Channel ครับทุกท่านผู้มี <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับโมทนาสาธุครับวันนี้ทานเจ
พ่อร้องไห้วันนี้ค่ะ
อ๋อ
ครับผม
ไม่ได้สั่งใครรอห้านี่
ก็ยังไม่จบครับผมก็ยังไม่จบอีกเลย
เอาเอาอะไรมั่งเอาแค่นี้เหรอ
ขอขอบคุณทุกท่านครับโมทนาสาธุการเทศกาลกินเจนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายพอดีครับทุกท่านครับขอขอบคุณและสวัสดีและก็สวัสดีทุกท่านนะครับ บวก
อร่อย
เขาเขา ก็จะเป็นเดียวให้แล้วก็มาจากมาถ่ายมา
อ๋อ
เป็นเวลาที่นานมากครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่การรับชมครับสวัสดีครับ
ขายดีตลอดตลอดจ้ะ
เออได้ได้ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ยังมีปัญหาอยู่ครับผม นะครับในการรับชมอาหารวันนี้ขอเชิญเชิญครับจะมีทุกปีนะครับทุกท่านครับขอขอบคุณและสวัสดีครับทุกท่านครับ นี่ครับก็จะเป็นนะครับอาหารน่าทานครับก่อนจะจากกันนะครับวันนี้มาชมครับน้องนานๆทีอิ่มหนำสำราญในอาหารเจนะครับเป็นอาหารที่บริสุทธิ์อาหารเจนะครับผม
เอ๊ะตัวเกียร์นะ
เอ่อ ขอขอบคุณทุกท่านในการรับชมครับสวัสดีครับ
นี่มาส่ง ลูกสาวจะซื้อที่ซื้อนู่นนะเขาจะเอารอบเดียว บอกป้ามาของเขา อยู่เนี่ยอยู่ เขา อยู่ เออ เขา พี่สาวมาสี่ปีแล้ว แล้วเขาส่งเขาอยู่ เขามา เออตอนเช้า
ว่าไปโรงพยาบาลรัตนะ
เอ อเขาถึงก่อนเรา แล้ว เขา บอกว่า ขายขายแล้วนะเราเข้าห้องหนึ่ง
คิดดีเนาะแค่ทำอะไรเริ่มต้นก็หกห้อง
รอบเดียว